أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين والطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีก ในรายการห้องสมุด ของ iVision broadcast เมื่อ episode ที่แล้ว เราได้ รับฟังถึงเรื่องราวของการลงวิวรณ์ ลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สอง นั่นก็คือ เป็น สุเราะห์สองสุเราะห์ที่เราได้นำเสนอไปแล้ว นั่นก็คือสุเราะห์ อัลอาลักกับสุเราะห์อัลกอลัม เพราะฉะนั้นใน วาระต่อไปนี้ episode ต่อไปเราก็จะมาศึกษา ถึงการลงวิวรณ์ ในลำดับวิวรณ์ที่สามและลำดับวิวรณ์ที่สี่ ต่อไปของอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเรียนรู้กันถึงเรื่อง เหตุผลหรือว่าหลักการในการลงสุเราะห์ที่สามแล้วก็สุเราะห์ลำดับวิวรณ์ที่สามและสุเราะห์ลำดับวิวรณ์ที่สี่รวมสองสุเราะห์ซึ่งมีปรากฏในอัลกุรอานเป็นสุเราะห์ลำดับที่เจ็ดสิบสาม และ สุเราะห์ลำดับที่เจ็ดสิบสี่ เพราะนั้นใน วาระนี้ก็ จะขออนุญาตนำเสนอต่อท่านผู้ชมถึง รายละเอียดของการ ลงวิวรณ์ สุเราะห์ที่เจ็ดสิบสามและเจ็ดสิบสี่ จากนั้นเราก็จะได้นำเอา วิวรณ์ที่ถูกได้แปลเป็นภาษาไทย ที่จะให้ ท่านผู้ชมได้ ศึกษาร่วมกันในภาษาที่ ใน ภาษาที่เรียกว่าอยู่ในยุคสมัยที่เราจะทำความเข้าใจ คำแปลของอัลกุรอานได้ อินชาอัลลอฮ์หวังว่า สิ่งที่เรานำเสนอกับท่านผู้ชมนั้น จะเป็นประโยชน์ อย่างมากและหากว่า ท่านผู้ชม จะช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เป็น เพื่อที่ให้กำลังใจแก่ ผู้จัดทำรายการก็จะเป็นพระคุณยิ่ง และลำดับต่อไปก็อยากจะขอเรียนอนุญาตนำเสนอ ท่านผู้ชมถึง สาเหตุแห่งการลงวิวรณ์ของสุเราะห์ลำดับวิวรณ์ที่สามและลำดับวิวรณ์ที่สี่ ซึ่งตรงกับสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสามและ สุเราะห์ที่เจ็ดสิบสี่ดังต่อไปนี้ การรับวิวรณ์อัลกุรอานของท่านศาสดาณถ้ำเขาฮิรอในคืนไลลาตุลกอดนั้นทรงอานุภาพยิ่ง ซึ่งทำให้ท่านศาสดาสั่นสะท้านเมื่อกลับไปถึงบ้าน ดังนั้นท่านหญิง คอดียะห์อะลัยฮิสสลาม ภรรยาของท่านจึงนำผ้าห่มมาห่มให้ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นหลักฐานปรากฏณสุเราะห์อัลมุดดัสอัลมุซัมมิล หรือผู้ห่มผ้า ลำดับวิวะฮีที่สามและจึงปรากฏอยู่ในสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสามตามลำดับในอัลกุรอาน ทำให้ท่านศาสดาถูกเรียกขานในอีกสมญานามหนึ่งว่าอัลมุดดัษซิร หรือผู้คลุมกาย ดังปรากฏอยู่ในลำดับวะฮีที่สี่ และเป็นลำดับสุเราะห์ ในอัลกุรอานลำดับที่เจ็ดสิบสี่เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตท่าน ผู้ชมได้นำเอา คำแปลของ สุเราะห์อัลมุดดัษซิร ขอโทษเอ่อสุเราะห์อัลมุซัมมิล เป็นสุเราะห์ที่ ลำดับวะฮีที่สามและก็เป็นสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสามซึ่งมีทั้งหมดสามสิบโองการดังต่อไปนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ โอ้เจ้าผู้ผู้คุมกายเอ๋ย จงยืนขึ้นอย่างมุ่งมั่นตลอดทั้งคืน เว้นไว้ก็แต่เพียงเล็กน้อย ครึ่งหนึ่งหรือลดทอนลงแต่เพียงเล็กน้อยจากนั้น หรือเพิ่มขึ้นให้กับมัน และจงอ่านอัลกุรอาน ในท่วงทำนองที่ราบรื่น แท้จริงในเร็ววันนี้ เราจะถ่ายทอดมาให้กับเจ้า ด้วยกับ วจนะหนึ่งที่หนักหน่วง แท้จริงการตื่นอยู่ในยามกลางคืน ย่อมมีความมั่นคง และมีความสูงเด่นมากกว่า ในแง่มุมของวจนะของอัลลอฮ์ ทั้งนี้เพราะในระหว่างกลางวันนั้นเจ้ามีภารกิจต่างๆที่ต้อง นำออกมาทำ ดังนั้นจงกล่าวสรรเสริญในพระนาม ของพระผู้เป็นบาลของเจ้าเถิด และจงพลีอุทิศตนเพื่อพระองค์ด้วยกับการพลีอุทิศที่สมบูรณ์ พระผู้เป็นบาลแห่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่พระองค์ดังนั้นจงยึดมั่นพระองค์ไว้เป็นผู้พิทักษ์ของเจ้าเถิด และต้องมีขันติธรรม ในสิ่งที่พวกเขาพูดกัน และหันห่างจากพวกเขาด้วยกับมารยาทที่งดงาม และจงปล่อยข้าไว้ให้จัดการกับบรรดาผู้ปฏิเสธ ผู้เสวยสุข และจงผ่อนผันให้กับพวกเขาสักเล็กน้อย แท้จริง ที่อยู่กับเรานั้นเป็นโซ่ตรวนที่หนักอึ้งและไฟที่ร้อนแรง และอาหารหนึ่งที่ทำให้สำลัก และการลงโทษหนึ่งที่เจ็บปวด เป็นวาระที่เมื่อ พิภพ และมวลภูผาจะสั่นสะท้าน มวลภูผาจะเป็นดังกับเนินทรายที่ไหลร่วน แท้จริงเราได้ประทานลงมาให้กับพวกเจ้าคือศาสนทูตองค์หนึ่ง เพื่อมาเป็นพยานหนึ่งให้กับพวกเจ้า เฉกเช่นเดียวกับที่เราส่งศาสนทูตองค์หนึ่ง มาอย่างฟิรอูน แต่ฟิรอูนฝ่าฝืนศาสนทูตองค์นั้น เราจึงจับกุมเขา ด้วยกับการจับกุมที่เป็นมหันตภัยหนึ่ง ฉะนั้นหากพวกเขาไม่ศรัทธา พวกเจ้าจงหลีกหนีไป จากวันนี้ ได้อย่างไร ซึ่งจะทำให้เด็กต้องมีหัวขาวโพลน และในวันที่ฟากฟ้าจะแตกออก คำสัญญาของพระองค์ต้องบังเกิดอย่างแน่นอน นี่คือวันที่ฟากฟ้าจะแตกออก คำสัญญาของพระองค์ต้องบังเกิดอย่างแน่นอน นี่คือข้อเตือนรำลึกหนึ่งที่แน่นอนจงขอให้ผู้ใดก็ตามที่ปรารถนา จงแสวงหาทางไปสู่พระผู้เป็นบาลของพวกเขาเถิด แท้จริงผู้เป็นบาลของเจ้าทรงตระหนักยิ่ง ถึงการที่เจ้ายืนขึ้นอย่างมุ่งมั่น เกือบ สองในสามส่วนของรัตติกาล หรือบางครั้งครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสาม ของมัน หรือ พร้อมไปกับคณะหนึ่ง ของผู้ที่อยู่กับเจ้า อัลลอฮ์ทรงคำนวณนับ ทั้งยามกลางคืนและยามกลางวัน พระองค์ทรงตระหนักดีว่าเจ้าไม่สามารถคำนวณนับมันได้อย่างแม่นยำจึงผ่อนผันให้กับ พวกเจ้า จึงให้มีการการอ่านอัลกุรอานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าบางคนของเจ้าจะได้รับความป่วยไข้ ขณะที่บุคคลอื่นๆจะต้องเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ เพื่อแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ และยังบุคคลอื่นๆจะต้องสู้รบในทางของอัลลอฮ์ จึงให้มีการอ่าน มันให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ และจงดำรงการนมาซและการจ่ายซะกาต และจงให้อัลลอฮ์ยืมด้วยการให้ยืมที่ดี สิ่งใดก็ตามที่เป็นความดี ที่พวกเจ้าส่งมาล่วงหน้า เพื่อตัวของพวกเจ้าเอง เจ้าก็จะพบมันอยู่กับอัลลอฮ์ในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งยอมดีย่อมดีกว่าและยิ่งใหญ่กว่าในเชิงของการตอบแทนรางวัล และจงอ่านและจงวอนขอต่ออัลลอฮ์ เพื่อการอภัยโทษ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงไว้ซึ่งการอภัยโทษ ทรงเมตตาปราณีเสมอ ศอดะกัลลอฮุลอาลียุลอาซีม พระดำรัสของอัลลอฮ์สมจริงเสมอ เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า สุเราะห์อัลมุซัมมิลซึ่งเป็นสุเราะห์ลำดับวะฮีที่สามหรือว่า ตรงกับสุเราะห์ลำดับที่เจ็ดสิบสามนั้น ก็เป็นลำดับสุเราะห์ที่อัลลอฮ์มีบัญชาให้ ท่านนบีทำการละหมาดทำการอ่านอัลกุรอาน แล้วก็ ถือว่าเป็น บัญชาของอัลลอฮ์ที่ให้มีการละหมาดกับการออกซะกาต คู่กันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า บัญชาให้ ละหมาดและซะกาตนั้นถือได้ว่ามีปรากฏเป็นครั้งแรกอยู่ในสุเราะห์อัลมุซัมมิล ที่เราได้อัญเชิญไปแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านอัลกุรอานนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงเน้นย้ำในสุเราะห์อัล มุซัมมิลให้มีการอ่านอัลกุรอานมากๆเพราะนั้น จึงเห็นได้ว่าการที่เราเข้าสู่การละหมาดเราก็ต้องใช้อัลกุรอานเป็น เอ่อ เป็นเรียกว่าเป็นหลักอันสำคัญที่ว่าจะทำให้การละหมาดของเรานั้นสมบูรณ์ เพราะนั้นในในเรื่องของการอ่านกุรอานนอกการละหมาดก็ถือว่าเป็นพระบัญชาของอัลลอฮ์ที่เราที่พระองค์มีบัญชาให้เราอ่านอัลกุรอานให้มากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราได้จัดทำรายการนี้ก็เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสได้ศึกษาถึง คำแปลของอัลกุรอานและเราจะได้มีความซาบซึ้งในพระบัญชาของอัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่เราอ่านกุรอานในการละหมาดของเรา เพราะนั้นลำดับสุเราะห์ต่อไปก็คือสำหรับสุเราะห์อัลมุดัสซิร ซึ่งเป็นลำดับวะฮีที่สี่ สุเราะห์นี้มี มีโองการทั้งหมดห้าสิบหกโองการ ซึ่งเราจะได้อ่านคำแปลของสุเราะห์นี้ดังต่อไปนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ โอ้เจ้าผู้ห่มผ้าของเจ้าเอ๋ย จงยืนขึ้นและตักเตือนเถิด จงประกาศถึงความเกรียงไกรขององค์อภิบาลของเจ้า และจงทำให้อาภรณ์ของเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ และจงห่างไกลจากมลทินทั้งมวล จงกระทำบุญ จงอย่ากระทำบุญคุณหนึ่งเพื่อมุ่งหวังการตอบแทนหนึ่งที่มากกว่า และจงมีขันติธรรมเพื่อเห็นแก่พระผู้บาลของเจ้า เมื่อที่เป่าจะถูกทำให้เสียงดังออกมา วันนั้น จึงจะเป็นวันหนึ่งแห่งความยากลำบาก ซึ่งไม่ง่ายเลยสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้น จงปล่อยข้าไว้ให้จัดการกับเขาผู้ซึ่งข้าเป็นผู้สร้างแต่เพียงผู้เดียว และจงประดับประดาด้วยกับปัจจัยต่างๆที่กว้างขวาง และให้ และให้เขามีบุตรชายหลายคนรายล้อมเขาอยู่ และทรงจัดหาทุกสิ่งให้กับเขา กระนั้นเขาก็ยังกระหายที่ว่าข้าควรจะให้กับเขามากกว่านี้ หาใช่เช่นนั้นไม่ แท้จริงเขาเป็นผู้ต่อต้าน คนหนึ่ง ต่อสัญลักษณ์ต่างๆของเรา ในเร็ววันนี้ ข้าจะครอบคลุมเขาไว้ด้วยกับความทุกข์ยาก แท้จริงเขาตอบโต้และ คาดการณ์ความพินาศจงมีแด่เขาที่เขาคาดการไว้ อีกครั้งหนึ่งความพินาศจงมีแด่เขา ที่เขาคาดการไว้ จากนั้นเขาจะมองจากนั้นเขาจึงบึ้งตึงและและดุด่า จากนั้นเขาจึงหันหนีไปอย่างจองหองโดยกล่าวว่า มันไม่มีอะไรเลย นอกจากมายากลที่ถูกส่งทอดกันมา มันไม่มีอะไรเลยนอกจากคำพูดของมนุษย์ผู้หนึ่ง ในเร็วๆนี้ข้าจะโยนเขาสู่ ในเร็วๆนี้ข้าจะโยนเขาลงสู่สกอต และอะไรจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าสกอตคืออะไร มันไม่เหลือไว้หรือละทิ้งสิ่งใดไว้ มันเผาไหม้ผิวหนัง มีสิบเก้าอยู่เหนือมัน เราได้มอบหมายให้แต่เพียงทวยเทพเป็นผู้คุมไฟ และเราได้ทำให้จำนวนของพวกเขาเป็นเพียงเครื่องกีดขวางหนึ่ง สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้น และเพื่อว่าบรรดาผู้ที่รับคัมภีร์ อาจมีความมั่นใจขึ้น และบรรดาผู้ศรัทธา อาจเพิ่มพูนในศรัทธาพวกเขา เพื่อว่าบรรดาผู้รับได้รับคัมภีร์ จะได้หมดข้อสงสัย และบรรดาผู้ศรัทธาก็เช่นกัน และเหล่านี้ บรรดาผู้ที่หัวใจของพวกเขามีโรค อาจกล่าว และพร้อมไปกับบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้นดังว่า อัลลอฮ์ทรงหมายถึงอย่างไรด้วยกับการสาธยายเช่นนี้ ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงจึงปล่อยให้ หลงทางไปกับผู้ใดก็ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ และทรงนำทางผู้ใดก็ได้ ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงมวลทวยเทพของพระผู้อภิบาลของเจ้าได้ เว้นแต่พระองค์ และมันเป็นเพียงการเตือนอารมณ์รึกหนึ่ง สำหรับมวลมนุษย์หาใช่เช่นนั้นไม่ ขอสาบานต่อดวงจันทร์ ขอสาบานต่อรัตติกาลเมื่อมันลับหายไป ขอสาบานต่อรุ่งอรุณ เมื่อมันสว่างจ้า แท้จริงมันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นข้อเตือนรำลึกหนึ่งให้กับมวลมนุษย์ เฉกเช่นสำหรับเหล่าบรรดาผู้คนของเจ้าผู้ซึ่งชอบที่จะก้าวไปข้างหน้า ทุกๆชีวิตล้วนตกเป็นตัวประกัน ต่อสิ่งที่มันประกอบไว้ ยกเว้นบรรดาผู้ที่เป็น ชนชาวขวามือ พวกเขาจะได้พำนักอยู่ในสวนสวรรค์ ต่างสอบถาม เกี่ยวเนื่องในเรื่องความผิด อะไรที่ทำให้พวกเจ้า กลายมาเป็นชาวนรก พวกเขาจะตอบว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ที่ทำละหมาด ไม่ได้ให้อาหารกับคนยากจน และเราเคยร่วม นินทาอยู่กับบรรดาผู้นินทาและเราเคยปฏิเสธในวันแห่งการตอบแทน จนกระทั่งความตายมาเยือนเรา จะไม่เป็นประโยชน์กับพวกเขา สำหรับการไถ่แทนโทษของบรรดาผู้ที่ให้การไถ่แทนโทษ อะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาหรือ จากการที่พวกเขาหลบหลีก ไปจากผู้เตือนรำลึกนั้นประหนึ่งพวกเขาเป็นฝูงลาที่ตื่นตระหนก วิ่งหนีตายจากสิงโตตัวหนึ่ง แต่ทุกคนของพวกเขาหวังไว้ก็คือ จะมีการ มอบบรรดาบันทึกที่ถูกม้วนไว้จากอัลลอฮ์ หาใช่เช่นนั้นไม่ หาไม่ได้พวกเขาไม่มีความเกรงกลัวในวันปรภพ หาใช่เช่นนั้นไม่โดยแท้จริงแล้วมันเป็นข้อเตือนรำลึกหนึ่ง จึงขอให้ผู้ใดที่พวกเขาปรารถนา จนจงจดจำรำลึกถึงมันไว้ และพวกเขาจะไม่จดจำรำลึกนอกจากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ พระองค์ทรงคุณค่าที่พวกเจ้าจะต้องยำเกรงต่อพระองค์ และพระองค์ทรงคุณค่ายิ่ง ต่อการให้อภัย ศอดะกัลลอฮุลอาลียุลอาซีม พจนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมจริงเสมอ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราได้ศึกษา สองสุเราะห์ ตามลำดับวิวรณ์ที่สาม และ ที่สี่ซึ่งเป็นสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสามและสุเราะห์ที่เจ็ดสิบสี่ที่ปรากฏในอัลกุรอาน เพราะนั้นเราได้รับ ความรู้จาก สุเราะห์ทั้งสองนี้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์ทรงทำให้การละหมาดในยามค่ำคืน เป็น การละหมาดที่เป็นภาคบังคับ ของท่านศาสดา ที่จะต้องท่านจะต้องยืนขึ้นละหมาดในในยามกลางคืน ตาม เวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้ นี่ก็เป็นเรื่องที่เรา ได้ทำความเข้าใจร่วมกันว่าเมื่อท่านศาสดาเริ่มรับวิวรณ์ อัลกุรอาน เป็นอันดับแรกๆนั้น ท่านท่านศาสดาก็ต้องเข้าสู่การละหมาดแล้วก็เข้าสู่การอ่านอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นใน กิจกรรมทั้งสองที่ท่านศาสดา ทำให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่างนั้นก็ถือว่า เราในฐานะที่เป็นผู้ที่ตามแนวทางของท่านศาสดาเราจะต้องรักษาถึงแม้ว่าการละหมาด ในยามค่ำคืนไม่ได้เป็นวาญิบสำหรับแล้วเราแล้วแต่ บรรดาอะฮ์ลุลเบตสลามุลลอฮิอะลัยฮิมอัจมาอีนก็ มี มีคำแนะนำให้กับบรรดาผู้ตามแนวทางของท่านนั้นได้รักษาละหมาดในยามค่ำคืนเอาไว้ดังที่เป็นแบบฉบับหรือเป็นสุนนะหรือเป็นวาญิบของท่านศาสดา และที่เราได้ ศึกษาร่วมกันทั้งสองสุเราะห์นี้เราก็ได้พบว่าการออกซะกาตก็ถือว่าเป็นวาระแรกหมายถึงว่า เมื่อท่านศาสดาเริ่มได้รับการแต่งตั้ง เป็นรอซูลของอัลลอฮ์แล้ว การจ่ายซะกาตก็คู่กันติดตามมา แล้วก็มีการอ่านอัลกุรอานอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญอย่างที่เราศึกษาร่วมกันก็คือ ในขณะที่ท่าน ละหมาดอยู่ที่ที่บ้านของท่านนั้น ก็มีคณะหนึ่งดังที่กุรอานกล่าวไว้ได้ละหมาดร่วมกับ ท่านศาสดาซึ่งในขณะนั้นที่ อะห์ลุลเบตที่มีชีวิตร่วมอยู่กับท่านศาสดาก็คือ ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามและก็ท่านหญิงคอดียะห์อะลัยฮาสลามที่เป็น บุคคลสองบุคคลแรกสองสองท่านแรก ที่ละหมาดตาม ท่านศาสดาดังที่อัลกุรอานได้กล่าวยืนยันไว้ และนี่เองที่ถือได้ว่าเป็น เป็นอามัลแรกๆที่ท่านศาสดาได้รับวิวรณ์และท่านก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้นำเอา อัลกุรอานที่ท่านรับมาทั้งหมดสี่สุเราะห์นี้ก็มีการอ่านขึ้นที่บ้านของท่าน ทำให้ ผู้คนที่เป็นพวกมุชริกหรือว่าเป็นพวกอาหรับยาฮิลียะห์นั้น ก็มีความ ซาบซึ้งในสิ่งที่ท่านศาสดาอ่านเพราะฉะนั้นจึงทำให้พวกเขาบางคนนั้น อยากจะฟังว่าท่านศาสดารับวิวรณ์หรือรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอ่านที่บ้านของท่าน ทั้งในละหมาดและนอกละหมาดนั้นเป็นอย่างไรซึ่งพวกเขาก็แอบกันมาในยามกลางคืนเพื่อมาลอบฟังการอ่านอัลกุรอานของท่านศาสดาแต่กระนั้นเขาก็กลับไปบอกกับพวกเขาว่า สิ่งที่เขาได้รับฟังมานั้นเป็นมายากล นี่คือความ ตระบัดสัตย์หรือว่าการเป็นผู้ปฏิเสธของเขาที่เขาไม่ยอมรับในการอ่านอัลกุรอานของท่านศาสดาแต่อย่างไรก็ตาม ใน ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งวิวรณ์อัลกุรอานอย่างต่อเนื่อง มาให้กับท่านศาสดาซึ่งใน episode ต่อไปอินชาอัลลอฮ์เราก็จะนำเอา ซูเราะห์ ที่ถูกวิวรณ์มาเป็นลำดับที่ห้า และลำดับต่อๆไปอีกสักประมาณห้าสิบโองการนำมาเรียนต่อท่านศาสดาซึ่ง ใน episode ที่สามเราก็จะได้พบว่า ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ซึ่งเรา เป็นซูเราะห์แรกที่ปรากฏในอัลกุรอานแล้วก็ถือว่าเป็นวาญิบ ที่ท่านศาสดา ใช้อ่านในในการละหมาดนั่นก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่หนึ่งอัลกุรอาน และ อ่านนำในทุกๆรอกาตของการละหมาดนั่นก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วก็ตามด้วย ซูเราะห์สั้นๆซึ่งก็จะเป็นวะฮีที่ถูก วิวรณ์ลงมาเป็นลำดับวิวรณ์ที่ ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าซึ่งเราจะได้มาศึกษาร่วมกันใน episode ที่สามต่อไปเพราะฉะนั้นสำหรับ ในวันนี้ หวังอย่างยิ่งว่าการนำเสนอ สี่ซูเราะห์ที่ที่เราได้ อ่านร่วมกันมาตั้งแต่ลำดับวิวรณ์ที่หนึ่ง ที่สองที่สามและที่สี่นั้นจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในแง่ของประวัติศาสตร์ในการลงวิวรณ์อัลกุรอานสี่ซูเราะห์นี้ แล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจถึง วัตปฏิบัติหรือชีวิตของท่านศาสดา ที่เริ่มแรกเมื่อท่านได้รับเบะซัตหรือ มับอาให้เป็นรอซูลแล้วภารกิจหลักของท่านก็คือ การรับวิวรณ์อัลกุรอานแล้วก็นำเอามาปฏิบัติ อย่างเคร่งครัด อินชาอัลลอฮ์หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้ศึกษาร่วมกันอีกใน ลำดับวิวรณ์ต่อๆไปแล้วก็จะได้นำเอาคำอธิบายบรรยายของ อิหม่ามมะซูมที่ ชี้แจงแถลงไขให้เราได้ทราบถึงความเป็นมาหรือว่าประวัติศาสตร์ของการลงวิวรณ์อัลกุรอานให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอาลีฮิวะซัลลัม สำหรับ episode นี้ ผมขอ จบด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์